โอเคครับรอบวันนี้นะครับรอบวันที่5หรือวันดินนะฮะนะก็มี2ท่านนะครับก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรอบพิเศษเนาะอันนี้เนาะก็เป็น Zoraki M906 นะครับ TD ฟูมไททันนะครับของคุณอนุชานะแล้วก็แม็กสำรองนะครับนะแม็กสำรอง AK47 นะครับนะนี่นะฮะ AK47 นะครับนะ แม็กสำรองนะครับแบล้งค์กันนะครับนี่นะใส่กระสุนนะครับ โอเคนะฮะนี่ AK47 นะ ของคุณการเนกนะฮะก็เดี๋ยวระบบนะครับแล้วก็การรีวิวแม็กสำรองเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกันในคลิปนะก็เดี๋ยวไปตามกันดูเลยนะฮะนะก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะในเพจปืนแฟรงค์กันนะผมอยู่ผมเป็นมินบูมนะฮะกับวันดินนะครับนะวันนี้วันพิเศษนะครับหรือว่าวันพ่อเก่าของเราเนาะก็วันดินนะฮะวันนี้นะก็รอบพิเศษวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะก็เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะมี Zoraki M906 นะครับของคุณอนุชานะครับอีกตัวละนะเป็น top one จริงๆนะตอนนี้ตั้งแต่ก๊อกไม่มีนี่ก็มาเป็น Zoraki M906 ที่ขายดีมากๆนะมีแทบทุกวันนะเป็นตัวสีฟูมไททันนะครับตัว TD นะและนี้เป็นแม็กนะครับแม็กของ แบงค์กัน AK47 นะครับแม็กใหม่เยี่ยมเลยนะอันนี้แบบใหม่เลยนะดูนะ ไม่มีร่องรอยเลยนะใหม่มากนะครับน้ำมันยังอยู่เลยนะ ก็อันนี้ของคุณการเนกนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องระบบการทำงานของ Zoraki M906 ก่อนนะอ่ะ อันนี้ของคุณอนุชานะครับเลขโค้ด1300นะครับเหล็กขวางลำกล้องนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูเรื่องระบบเลยลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลดแม็กคันแขวนสไลด์ยังแขวนอยู่เพราะมีคันแขวนสไลด์นะปรับลงนะครับนะนกขึ้นลั่น double single นะได้ action ไม่ได้นะเห็นไหม action ไม่ได้นกจะไม่ทำงานแต่ถ้าซิงเกิลง้างนกยิงได้เลยนะแล้วก็ระบบ safe นะครับเมื่อขึ้นลำนะครับลั่นไม่ได้เห็นไหมนกขึ้นนะ safe ลงนะครับลงเฉียง45องศาลั่นไม่ได้แต่ปรับขึ้นปุ๊บ ลั่นได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราดูการคัดปลอกกันนะ ผมจะคัดให้ดู4นัดเลยแล้วกันนะ magazine เนี่ยเขาจุได้ถึง6นัดเลยนะถ้าจุเต็มๆนะแต่ผมจะไม่จุหนักขนาดนั้นนะเดี๋ยวปืนเขาจะล้านะ โอเค1 2 3 4นะครับได้ดีๆเลยนะลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine นะครับปลดก็ออกเลยนะครับแต่ถ้าไม่ปลดนะเห็นไหมงัดยังไงก็ไม่ออกเห็นไหมเนี่ยดึงยังไงก็ไม่ออกแล้วปลดเนี่ยดันนิดเดียวเห็นไหมออกเลย นะครับออกสไลด์ลงลั่นนะครับ double single นะงั้นจริงเลยนะ action ไม่ได้นะ โอเคแล้วก็ safe นะครับ ลั่นไม่ได้นะครับปรับขึ้น ลั่นได้นะโอเค อ่ะอันนี้เป็นแม็ก AK47 นะครับเป็นแม็กของแบรนด์กันนะครับผมจะลองจับลูกก่อนนะครับ2นัดนะ โอ้ลื่นมากเลยนะ แล้วก็ลองจับอีก2นัดนะครับ โอ้ลื่นนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูคัดกับโอเคนะฮะเป็น AK นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวถอดแม็กดูนะครับ เราจะมาทดสอบกับนี่นะครับแม็กสำรองของลูกค้านะฮะนะ ลองใส่ไปเลยนะโอเคใส่เรียบร้อยนะครับปกตินะลองคัดถอดกันดูนะครับปึ๊บหนึ่งนะครับออกมาแล้วนะครับนี่นะ นี่นะร่วงไปแล้วนะ สองนะครับเห็นไหมออกมาแล้ว สามนะครับเห็นไหม คือมันไม่มีแรงระเบิดนะครับผมจะต้องขยับออกนะครับนะแต่ว่ามันคัดได้ปกตินะเล่นออกไปแล้วครับแต่ลูกหมดโบ๊ะไม่ค้างนะครับนะ โบ๊ะไม่ค้างนะครับกดแม็กมาหมดแล้ว นะครับก็เรียบร้อยนะฮะ โอเค ก็เป็นแม็กสำรองของ AK47 นะครับ FD47 เลย ที่ลูกค้าสั่งซื้อไปแต่ลูกค้าสั่งซื้อเป็นตัวพันท้าย M4 นะ นะครับก็เป็นแบงค์การ M4 AK นะฮะนะ ก็เรียบร้อยนะฮะ สี่แล้วนะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้วอันนี้แม็กสำรองของ AK แบงค์กันนะครับแล้วก็ปืนของคุณอนุชานะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมีแม็กสำรองนะครับแบงค์การ AK47 แล้วก็Zoraki M906 นะครับไททัน TD นะก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับผิดพลาดประการใดขาดตกบกพร่องไงต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยนะครับก็พยายามรีวิวให้ครบแล้วแล้วนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากมากๆเนาะแล้วก็ กราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เชื่อมั่นเราเนาะสำหรับใครอยากเป็นลูกค้านะครับ ID ไลน์ก็ตามนี้นะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม Subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวรีบพาไปส่งให้ลูกค้าสองท่านก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบวันที่5นะครับรอบส่งพิเศษนะวันดินนะครับนะก็แพ็คเรียบร้อยนะทั้งสองท่านนะครับก็ของคุณอนุชาการจักรนะครับแล้วของคุณการเนกนะครับนะสำรอง FD47 หรือว่า AK47 แบงก์กันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ Zoraki M906 สีฟูมไททันนะแพ็คเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวนำไปส่งให้ทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณมากจากใจครับสวัสดีครับบ๊ายบาย